หลายคนคงสงสัยว่าการอัปเกรดจะยุ่งยากไหม และแต่ละสถานะมีสิทธิพิเศษอะไรบ้าง มาดูกันเลย สถานะที่ 1 ถ้าคุณแชร์สินค้าทั่วไป คุณจะได้รับค่าคอมมิชชั่น และถ้าแชร์สินค้า Youpik Choice คุณก็จะได้รับค่าคอม และเพื่อน Youpikker ใหม่มาร่วมแก๊ง เมื่อคุณได้เพื่อนมาร่วมแก๊ง Youpikker ครบ 20 คนแล้ว คุณก็จะกลายเป็น Super Youpikker ที่นอกจากจะได้รับค่าคอมจากการชวนและแชร์ เมื่อเพื่อน Youpikker ร่วมแก๊งของคุณขายสินค้าได้ คุณก็จะได้รับ 20%ของค่าคอมนั้นด้วยนะ หลังจากเป็น Super Youpikker แล้ว เมื่อคุณและเพื่อนร่วมแก๊ง Youpikker ของคุณขายสินค้า Youpik Choice ได้ครบ 500 ชิ้น คุณก็จะได้เป็น Ultimate Youpikker คุณจะได้รับค่าคอมเพิ่ม 3 ต่อ ต่อที่ 1 คือ 20%ของค่าคอมเพื่อน Basic Youpikker ต่อที่ 2 คือ 10%ของค่าคอมเพื่อน Super Youpikker ต่อที่ 3 คือ 10%ของค่าคอมเพื่อน Basic Youpikker ที่เพื่อน Super Youpikker ชวนมา เห็นไหมล่ะ ลองทำความเข้าใจดู จริงๆ ก็ไม่ยากอย่างที่คิด